สวัสดีครับ militarymadness ครับ ก็ถึงเวลารีวิว Timer ตัวใหม่ ตัวนี้มีโลโก้บลูทูธอยู่ แปลว่าต่อกับมือถือได้ โอเค ก่อนอื่นไปโหลดแอปมาก่อน แอปชื่อ Practice Score นะครับ นี่ อันนี้ อันบนนี้ Practice Score กดเข้าไปแล้วก็โหลดซะ ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone โหลดให้เรียบร้อย เปิดมือถือ เอ้ย ไม่ใช่เปิดมือถือ เปิด timer โอเค เปิดปุ๊บ จะเห็น เห็นโลโก้นี้เนาะ บลูทูธ วิธีใช้ไม่ใช่ว่า เอ่อ ใช้เหมือนหูฟังนะจะไปกด connect ในบลูทูธอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ เปิดแล้วก็เปิดตรงนี้ทุกอย่างเลย อะไรบ้างเนี่ย Wi-Fi Bluetooth ตำแหน่งด้วยนะ เปิดอันนี้ เปิดให้เรียบร้อย จากนั้นก็ไปที่แอปมัน แอป แอป แอปอยู่นี่ แอป โหลดแอปขึ้นมา อ้าว โอเค แอปมาเรียบร้อย หน้าจอ refresh rate โอเค พอโหลดแอปมาปุ๊บ step แรกเนี่ย คุณต้องไปสร้างไอ้นี่ก่อน shooter กดเข้าไปใน shooter ตรงนี้ มันก็จะมีให้สร้างเนาะ ตรงนี้ วิธีก็คือ add shooter เนี่ย number two ก็กด add shooter เข้าไป ใส่ชื่อใส่อะไรซะ เดี๋ยวแป๊บนึง refresh rate มันไปซิงก์กับ อ่ะ refresh rate ดันซิงก์กันอีก เจ้าจอด โอเค add shooter สมมติชื่อกอไก่ นามสกุลดอเด็กนะ โอเค add shooter มีใส่ squad ใส่อะไรได้ ใส่ทีม ใส่อะไรอย่างนี้ ตามนี้เนาะ ก็ save and return ได้ละ shooter คนที่สองตรงนี้ เห็นไหม จากนั้นก็ต้องมาสร้าง stage เดี๋ยวผมลบทิ้งอันนึงก่อน ลบทิ้งเลยก็ได้ delete ก่อน delete refresh ที อ่าไม่ใช่ อ่ะ น่าจะ delete อยู่ เดี๋ยวเรา add stage เข้าไปใหม่ stage stage สามแล้วกัน ต้องบอกว่ามีกี่เป้า เช่น มีทั้งหมดสองเป้า popper มีไหมอะไรมีไหม กด save นี่มีสองเป้าเนาะ หลังจากนั้น add shooter add add stage เสร็จแล้ว ตรงนี้โลโก้ Bluetooth on เรียบร้อยเนาะ โอเค ก็ enter score คือการเริ่ม stage สามที่เราใส่ไปเลือก stage ก่อน นี่เลือก stage ปึ๊บ จากนั้นเลือก shooter ปึ๊บ แล้วก็ข้างล่าง ลงมาข้างล่างนิดนึง จะเห็นว่ามีรูปนาฬิกา กดตัวนี้ค้างไว้ อ่า มันจะขึ้นให้ start timer พอผมกดนี้ปุ๊บ timer ตัวนี้จะดัง ดัง เราก็ต้องยิงทั้งหมดสี่นัดเนาะ มีสองเป้า เป้าละสองนัด ผมจะ simulate ในการเคาะเอา จะเคาะเอา หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เสร็จแล้ว กด stop ปึ้ง เวลากำลังเข้า status incomplete ผมต้องมาป้อนสกอร์ตรงนี้ว่า A เท่าไหร่ C เท่าไหร่ B เท่าไหร่ อะไรพวกนี้ ผมก็กดไป ผมยิงเก่ง A สอง B สอง ปึ๊บ จากนั้นก็กดนาฬิกาทีนึง มันก็จะดึงเวลาขึ้นมา ให้เรียบร้อย อ่ะ ขึ้นแล้วว่าขึ้นมา complete แล้วเห็นไหม complete กดรีวิวครับ ก็ได้รีวิวว่า โอเค อันนี้ อันนี้นี่ถูกต้องนะ เวลาเท่านี้ กด approve ปึ้ง เรียบร้อย shooter คนนี้ก็จะขึ้นมาละ เวลานี้ อ่ะ สมมติมีอีก shooter หนึ่ง เหมือนเดิม connect เรียบร้อย กดเวลาค้าง start เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ คนนี้ยิงดี กด stop stop ปุ๊บ อ่ะ ใส่คะแนน เอ้ย ยิงเร็วแต่ยิงไม่ดี นี่ ปึ้ง อ้าว ไม่ครบ โอเค ครบละ สี่นัด กด get time get time เรียบร้อยก็ โอเค complete review แล้วก็ approve ซะ ปึ้ง มันก็จะขึ้นมาเวลาแล้วก็น่าจะเป็นสกอร์ไปเลยอย่างนี้ สมมติเราจับไป ก็คืออันนี้เป็นวิธีใช้คร่าวๆเนาะ ใช้ยังไง นี่ มันก็จะมีขึ้นมาอย่างนี้ อุ้ย นี่ shooter อะไร ชื่อนามสกุลเท่าไหร่ match point อะไรเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้วิธีใช้คร่าวๆ การลิงก์กับมือถือ ก็เดี๋ยวมาดู วิธีใช้แบบที่ไม่เกี่ยวกับมือถือบ้าง โอเค มือถือปิดไป โอเค มาดู timer กันก่อน timer เนี่ย วิธีใช้ กด อ่า ผมเรียกเป็นนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนาะ กดนิ้วชี้ค้างไว้ ดูสัญลักษณ์ ตรงนี้คือกลับ คือ go back กดสั้นๆ คือเลื่อนลง เห็นมีลูกศรจิ้มลงแล้วมีขีดข้างล่าง แล้วก็มีขีดเล็กๆข้างบน คือกดสั้น กดยาวคือ select เนี้ยโหมด system กดสั้นๆ ใช่ไหมอ่ะผมเลือกกลับมาเอ่ออะไรดี delay ไหม delay ให้เห็น กดค้าง นิ้วชี้ค้าง อ่ะเลือกได้ instant random fix instant ก็คือกดปุ่มปุ๊บร้องปี๊บเลย ถ้าคุณอยากได้ fix คุณก็เลือกออกมา เลือกเป็น fix ทีนี้ select มาอยู่ด้านนี้แหละ ต้องกดค้าง นิ้วโป้งค้าง fix ละ พอ fix ปุ๊บ fix เท่าไหร่ล่ะ กี่วิ คุณก็ลงมาปึ๊บ select เข้าไปก่อน กี่วิดี สามวิ สี่วิ หกวิ เจ็ดวิ หมุนเลือกเป็นสองวิสองวิเรียบร้อย นี่ก็เรียบร้อยละ พอเรากดเข้าไปดูในโหมด delay ปุ๊บ มันก็ได้กลายเป็น fix ละ fix ที่สองวิโหมด เข้ามาดูก็ได้มีโหมดยิง โหมดนาฬิกา ไอ้พวกนี้เราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเนาะยิง ไอ้โหมดอื่นก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ก็คือส่วนใหญ่ใช้ในโหมดยิง เข้ามาในโหมดยิง โหมด Fire เนี่ยก็จะเห็นมี filter กับ sensitivity filter ไม่ต้องไปยุ่งมัน แรกๆ ดู sensitivity ก่อน sensitivity ก็คือความไว อย่างเช่น คุณยิงกับจุดสองสอง คุณก็ต้องเพิ่มความไวถูกไหม จะได้อ่า มันมีถึงแปดนะครับ สมมติยิงกับสองสอง คุณเพิ่มสักหกหรือเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย อ่าหกอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณยิงกับเบากว่าสองสองอีก เช่นยิงแห้ง คุณก็ต้องเพิ่มเป็นแปด ถ้าคุณยิงกับดังๆเลย ลูกซอง อาจจะเหลือแค่สี่หรือห้า แบบนี้เป็นต้น ก็เลือกเอาให้เหมาะสมกับปืน เอ่อ ลงมามีอะไรอีกเนาะ System ดูที่ System มีอะไรไหมอ๋อมีภาษา ภาษาแล้วก็มีวิธีปิดบลูทูธอยู่ตรงนี้ เข้ามาดูก็ได้เห็น on off Bluetooth ถ้าประหยัดแบตไม่ได้ใช้บลูทูธก็ปิดไว้ อ่าอย่างนี้ วิธีใช้ก็ง่ายๆ เปิด on แล้วก็ปุ่มเขียวก็คือ start เนาะ เนี่ยพอเมื่อกี้เราเซตไว้สามวิใช่ไหมสามวิก็จะดัง ก็ยิงปุ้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 งเข้าไป พอครบปุ๊บก็กดอันนี้ สีแดงก็หยุดเวลาก็จะขึ้น แล้วก็สามารถไล่ดูเวลาได้ว่าช็อตที่หนึ่งเท่าไหร่ split เท่าไหร่ ช็อตที่สองที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ split ศูนย์จุดสองหนึ่ง ช็อตที่สามอะไรอย่างนี้ แค่นี้ง่ายๆ มีปัญหาก็สามารถส่งมาซ่อมมาเคลมอะไรได้มีปัญหา ทุกอย่างมีประกัน โอเค เรียบร้อยขอบคุณครับ